ทุกคนทำเจลลี่ในขวดให้หน่อยนะคะ โอ้เดี๋ยวจัดให้จ้ะ โอ้ย่าเพิ่งเห็นอะไรแบบนี้ครั้งแรกอะ ง่ายมาก มาดูกันว่าฉันมีอะไรบ้าง โคล่า นี่แหละที่เราต้องการ ดูนะว่าฉันทำอะไรได้ เจ๋งใช่ไหมะ ฉันชอบโคล่า แล้วถ้าไม่ใช้มือล่ะ โอ้ อร่อยจัง อร่อยมากๆโอ้ยไม่นะ ไม่นะ อย่าเลย ฉันรู้สึกไม่ดีเลยเหม็นมาก โอ้ ขอโทษค่ะ ฉันหยุดเองไม่ได้ เอาล่ะ ได้เวลาใส่ลูกกวาดสกิทเทิลกันแล้ว ฉันคิดว่าน้องสาวต้องชอบแน่ๆโอ้ว้าว ฉันมีน้ำเชื่อมเมเปิลอยู่ด้วย ฉันจะใส่ลงไปเลย ยิ่งหวานยิ่งอร่อย ปิดฝาแล้วก็เขย่าขวดกัน เอาล่ะ ดูสิ โอ้ ฝาติดเพราะน้ำเชื่อมล่ะ ให้ตาย ออกสิ เปิดออกมา ช่วยด้วยออกมา อีกนิดนึง ทุกอย่างโอเคไหมหลานสาว โอเคค่ะ โอ้ น้ำเชื่อมติดเล็บด้วยอะ แต่ตอนนี้ก็เปิดขวดได้แล้ว ใช่ เสียดายเล็บจัง ไม่มีอะไรที่สำคัญไปกว่าทำอาหารให้น้องรัก ฉันจะทำโคลาเจลลี่ด้วยสเปรย์แช่แข็ง มาดูกัน มัน perfect มากเลย เอ้าย่าหลับแล้วเหรอ เรากำลังทำ challenge กันนะ ดูสิ ไอเดียของหนูมันเจ๋งมาก ย่าคิดว่ามันไม่มีประโยชน์เลยอะ ย่าจะใช้แจม แยมผลไม้หรือน้ำผึ้งดีนะ ย่าเลือกน้ำผึ้งหลานรัก ย่ากำลังบินไปแล้ว โอ้ย่าล้อเล่นนะ หยุดเล่นแล้วลงมือกันดีกว่า แค่น้ำผึ้งงั้นเหรอ คุณย่าคิดว่าหนูน้อยจะประทับใจงั้นเหรอ งั้นมาดูกันว่าเชฟจะทำอะไรได้บ้าง ฉันจะใช้โค้กอย่างที่หนูน้อยต้องการ เชฟก็แค่ต้องเปิดฝาก่อนนะสิ จากนั้นก็เทโคลาลงในกระทะ แล้วก็ใส่เยลลี่หมีลงไปด้วย และในการทำเจลลี่เราต้องใช้เจลาตินเยอะๆ โชคดีที่ฉันมีมันอยู่ในมือเสมอเลย ตอนนี้เหลือเพียงแค่ผสมให้เข้ากัน แล้วก็เทกลับเข้าไปในขวด เอาล่ะ เทลงไปเลย สะดวกกว่าเยอะแบบนี้ เย้ เจลลี่เกือบจะพร้อมแล้วล่ะ มันดูน่าอร่อยมากเลย ฉันชอบมันนะ เกือบเต็มขวดแล้วล่ะ จากนั้นก็แช่แข็งได้ และนี่คือของเล่นล่าสุดของฉัน Super Fridge แค่แป๊บเดียววุ้นก็พร้อมแล้วล่ะ ดูสิ เห็นไหมสวยงามมาก ว้าว บราโวเชฟ ง่ายมาก แต่ขอบคุณค่ะ ฉันว่ามัน perfect มากเลย ฉันเห็นด้วย คุณย่าอย่าลืมน้ำผึ้งด้วยนะ โอ้ใช่ ขอบคุณที่เตือนจ้ะ มันเกือบจะพร้อมแล้วล่ะ เอ้ย มือของย่าเย็นมากเลย โอ้ไม่นะ เย็นจัง ทำไงดี ย่ารู้สึกไม่ค่อยดีนะ ต้องเป่ามันแล้วล่ะ
What?
โอ้ มันได้ผล พระเจ้าอวยพร ย่าไม่เป็นอะไรแล้ว เด็กน้อยเอาเจลลี่ไปเลยจ้า ว้าวสามอันเลือดเลยอะหนูไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดีอะ โอ้น่ารักจังเลยหนูตัดสินใจแล้วอันนี้แหละเจ้าหมีน้อย เธอเอาอะไรมาให้ฉันนะเดี๋ยวก็รู้กัน เจลลี่น้ำผึ้งใช่ไหมเจ๋งเลย มันต้องทั้งหวานและก็อร่อยมากด้วย ไม่เลว ใช่แล้ว ว้าวโคลาที่หนูชอบ มีอะไรอยู่ข้างในด้วยอะน่าสนใจจังหนูอยากลองแล้วล่ะ โอ้บีบเจลลี่ออกมาได้ยากจัง แต่ว่ามันน่ากินมาก มาเลย อร่อยอร่อยแบบที่หนูชอบเลยนี่มันอร่อยจริงๆขอบคุณค่ะเชฟ ยังเหลืออะไรอีกนะ โอ้เจลลี่จากพี่สาว โอ้หนูเห็นลูกกวาดด้วย สวยจัง น่ากิน สุดยอด
Awesome!
นี่คือเจลลี่ที่ดีที่สุดที่หนูเคยกินมาเลย แน่นอนพี่สาวชนะค่ะ เป็นไปได้ไงอะเย้ขอบคุณนะน้องสาว เก่งมากหลานย่า จานต่อไปก็คือวาฟเฟิล โอ้เป็นตัวเลือกที่ดี อะไรนะ่ะย่าเข้าใจแล้ว ฉันทำไม่เป็นนะสิมันต้องลองดู ในการทำแป้งสำหรับวาฟเฟิลเราต้องใช้แป้ง ไข่ แล้วก็เนย จากนั้นก็ใส่น้ำตาล แล้วก็นมด้วย เยี่ยมมาก ที่ตีแป้งของย่าอยู่ไหนนะ ตอนนี้จะแสดงให้ดูวิธีทำนะ ย่าตีเร็วขนาดนี้เลย จะได้ไม่มีใครแซงหน้าย่าได้ โอ้ย่าของจริง เห็นแล้วใช่ไหมว่าย่าทำอะไรได้ เยี่ยมมากค่ะ คุณย่า โอ้ยก็แค่แรงคนแก่นะ ตีด้วยมิกเซอร์มันง่ายกว่าแล้วคะ แบบนี้เสร็จเร็วกว่าแถมเนื้อยังเนียนกว่าด้วย และฉันยังมีความคิดที่ดีด้วยนะ ฉันคิดว่าเด็กน้อยต้องชอบมันแน่นอน ฉันทำวาฟเฟิลหลากสีแหละ แป้งชามนี้จะเปลี่ยนเป็นสีแดง ส่วนอันนี้เปลี่ยนเป็นสีเหลือง สีเขียวแล้วก็น้ำเงินด้วย ไม่ต้องพยายามหรอกนะเธอไม่มีโอกาสชนะแน่ เดี๋ยวเราก็รู้กัน
What?
อะไรเนี่ยทำไมต้องจริงจังขนาดนั้น โอ้เพิ่มนูเทลล่ากันดีกว่า และชัยชนะเป็นของฉันแน่นอน
Hey!
คุณย่ากับเชฟไม่เข้าใจเรื่องทำอาหารเลยนะเนี่ย ใครๆก็ชอบช็อกโกแลตกันทั้งนั้น ขณะที่พวกเขากำลังโต้เถียงกันฉันเตรียมวาฟเฟิลของฉันให้พร้อม โอ้ยร้อนจังเลย แต่หอมมาก งั้นฉันจะกินมันสักหน่อย ฉันต้านทานมันไม่ได้แน่นอน เจ๋ง อร่อยจัง ฉันเก่งจริงๆ นี่มันอร่อยมากเลยล่ะ ยำยำทำให้น้องไม่ใช่เหรอ ทำแบบนั้นไม่ได้นะ โอ้ใช่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูทำอีกอันละกัน งั้นระวังด้วยอย่ากินอีกนะ ดีนะที่ย่าคุมอยู่นะ หอมอร่อยน่ากินมากชัยชนะต้องเป็นของย่าแน่นอน
อ่าฮะ
เฮ้ยยังเร็วเกินไปค่ะวาฟเฟิลของฉันสวยกว่าเยอะเลย เธอชอบกันไหมล่ะ เชฟเอาชนะย่าไม่ได้หรอกนะ ดูสิ เฮ้ยอะไรกันเนี่ย มันบินได้วาฟเฟิลมันอร่อยมากเลย ฉันขอโทษนะน้องสาว แต่ฉันหยุดไม่ได้อะ นี่ อะไรคะ เรากำลัง challenge กันอยู่นะ โอ้อะไรกันเนี่ย หนูกินไปนิดเดียวเองนะ เห็นไหมอย่ากดกันเลย งั้นจะทำอีกอันนะคะ โอ้อะไรกันเนี่ยหมดแล้วเหรอ ให้ตายได้ไงอะฉันควรทำยังไงกันดีเนี่ย นึกออกแล้ว ฉันมีบะหมี่หนึ่งกล่องอยู่ในกระเป๋าด้วย ฉันจะทำวาฟเฟิลออกมาให้ได้ ฉันแค่ต้องทำน้ำเดือด แล้วก็รอสักครู่ เทน้ำลงไปเลยบะหมี่ก็จะพร้อมแล้ว เครื่องทำวาฟเฟิลจะจัดการที่เหลือเอง เย้ ใส่ลงไปเลย แบบนี้แหละแล้วก็ปิดเครื่อง ส่วนที่เหลือฉันจะกินเอง โอ้ยมันอร่อยมากเลย หลานกินได้เยอะแค่ไหนเนี่ย ตะกละจริงๆเลย วาฟเฟิลที่สมบูรณ์แบบของฉันพร้อมแล้วล่ะ มันยอดเยี่ยมมาก ฉันจะหั่นมันออกมาเป็นสองส่วน ให้เหมือนสายรุ้งเลย และฉันทำครีมให้เหมือนเป็นก้อนเมฆด้วย เยี่ยมมาก ตกแต่งด้วย sprinkle นี่คือผลงานสุดชนะของฉันเลย เชฟทำออกมาได้สวยจริง ๆ ด้วย แต่ย่ายังมีเคล็ดลับสู่ความสำเร็จเหมือนกันนะ บัสกินโรบินไงล่ะรสสตรอเบอรี่ด้วย ใส่ลงไปเลยหลานต้องชอบแน่ๆทั้งสวยแล้วก็น่ากิน ตามด้วย icing ด้วยนะ น่าสนใจ คุณย่าเก่งจังเลยอะฉันก็อยากลองเหมือนกันนะ ทุกคนคิดว่ายังไงกับวัฟเฟิลของฉันล่ะ ฉันจะโรยด้วยชีสด้วยนะ เอาล่ะ ใส่ลงไปเลย เยอะๆชีสเยอะๆ เอาล่ะ โอ๊ยฮัชเจ้ามันเข้าจมูกอะจะจามอีกแล้ว เป็นอะไรไหม เธอเลอะไปหมดแล้วเนี่ย ต้องระวังมากกว่านี้นะ เออค่ะ มันเกิดขึ้นได้นะ ดูสิน่าสะอาดแล้ว เดี๋ยวต้องเลียมือด้วย อร่อยจัง มารยาทละอยากลองไหมคะ ไม่เป็นไรขอบใจ เอาตามใจ เราพร้อมแล้วน้องสาว โอ้วาฟเฟิลจากบะหมี่มันไม่ธรรมดาเลย น่าสนใจจัง หนูไม่เคยกินมาก่อน กรอบดีนะ แต่ไม่อร่อยเลยอะแย่มากแบบนี้หนูไม่กิน อะไรนะใจร้ายมากเลย ว้าววาฟเฟิลใส่รุ้งยำยำทั้งสวยแล้วก็น่ากินด้วย อร่อยมาก หนูชอบนะ เยี่ยม โอ้โห วาฟเฟิลใส่ไอศครีม เป็นส่วนผสมที่ลงตัวที่สุดเลย แล้วก็สตรอเบอรี่ด้วย น่ากินมากๆ สวยจังเลย ใช่แล้วมันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ หนูอยากกินมากกว่านี้อีก คุณย่าชนะแล้ว ยินดีด้วยค่ะ โอ้เย่ ฉันเป็นคนแรก ว้าวไอศครีมหลายกระป๋องเลย นี่เค้กตาเธอหมดแล้ว ฉันรู้สึกเวียนหัว ทำไมมันถึงไปชี้ตรงนั้นนะ โอ้ไม่นะ รู้สึกเหมือนฉันกำลังถูกลงโทษ พริกมันเผ็ดมากเลยนะ ฉันคงรับรสชาติเค้กไม่ได้ด้วยซ้ำ ใช่ เค้กของเธอดูอันตรายมากเพราะพริก แต่ไอศครีมของฉันมันเหมาะกับการตกแต่งหน้าเค้กมาก มันจะทำให้เค้กสวยงามมีสีสันสดใส และยังอร่อยอีกด้วย และฉันยังรู้วิธีทำให้เค้กก้อนนี้มันดีขึ้นไปอีก ฉันทำเค้กบนเค้กอีกที ฉันก็แค่ต้องเอาไอศครีมออกมาจากถัง มันจะเจ๋งมากถ้าฉันให้เค้กสูงขึ้น ด้วยไอศครีมพวกนี้ ว้าว สูงมากเลย และอย่าลืมมันอร่อยเหาะไปเลย ตอนนี้ฉันจะลองสักชิ้น เดาได้เลยว่ามันต้องเยี่ยมมาก นี่มันเจ๋งมาก อย่างที่ฉันคิดเลย อร่อยเลย เคสบางทีเราอาจจะอยากลองบ้างใช่ไหม แน่นอนอยากสิ ไม่ล่ะ เธอไม่ได้ลองหรอก แต่เธอต้องการเค้กของฉันไปทำไม เมื่อเธอมีเค้กเผ็ดสุดเผ็ดร้อนของเธอรออยู่ กินสิ หวังว่าฉันจะไม่พ่นไฟออกมาในคำแรกนะ อวยพรฉันด้วย โอ้ไม่นะ ปากของฉันกำลังไหม้นี่มันน่ากลัวมาก ฉันไม่ยอมกินคำต่อไปแน่ๆ นี่มันทรมานกันชัดๆอ๋อเหรอ งั้นเธอต้องเจอกับวงล้อแห่งการลงทัณฑ์มาดูกันว่าเธอจะถูกลงโทษแบบไหนซอสพริกตาบาสโก มันจะทำให้เค้กของเธอเผ็ดขึ้นไปอีก มาฉีดลงไปเลย เธอกำลังทำอะไรนะ หยุดนะ จากสีฟ้ามันกลายเป็นสีแดงเลย นี่มันสยองสุดๆ ปากฉันต้องไหม้แน่ ถ้าไฟไหม้ที่นี่ก็เป็นเพราะเธอทอม ฉันไม่รู้สึกถึงปากของตัวเองเลย เธอมีคนออกมาจากหูด้วย อ๋อ ฉันว่าฉันกำลังจะบิน ไปไหน เธอต้องกลับมากินเค้กให้หมดนะ ดูเหมือนว่าครั้งนี้เราต้องหยุดวงล้อด้วยตัวเอง แต่ต้องปิดตาก่อน นี่มันอะไรกันมายองเนสกับแตงกวาดอง แล้วฉันทำยังไงทำสลัดเหรอ ใช่แล้วแหละ ส่วนฉันต้องโชคดีแน่นอน ขอให้ฉันได้อะไรอร่อยๆ ไม่ยุติธรรมเลย มาหมุนอีกรอบเถอะ ทุกอย่างยุติธรรม ถ้าเธอขี้โกงเธอต้องเจอกับวงล้อแห่งการลงทัณฑ์ และช็อกโกแลตของฉันอยู่ไหนล่ะ ฉันรักนูเทลล่าและช็อกโกแลตแท่ง ส่วนฉันต้องทำเบอร์เกอร์ที่อ้วนที่สุด นี่มันอ้วนมากเลย ฉันต้องน้ำหนักขึ้นแน่ มันมีแต่ไขมัน
Ooh, gross!
แต่นูเทลล่ามันเยี่ยมมาก ฉันอยากกินมันตลอดเวลา แล้วฉันจะบีบมายองเนสลงไปบนเค้กได้ยังไง มันข้นมาก
What? Oh.
Awesome!
ฉันมีความคิดดีๆแล้วนูเทลล่าของฉันมันก็ข้นเหมือนกัน ดังนั้นฉันจะใช้มันเหมือนซีเมนต์ฉาบลงไปบนเค้กแบบนี้ นี่ต้องเป็นซีเมนต์ที่อร่อยที่สุดในชีวิตฉันเลย
What? Okay.
จากนั้นก็ละเลงมันให้ทั่วด้วยลูกกลิ้ง
Awesome!
โอ้มันดูดีมาก ฉันก็อยากลองเหมือนกัน โอ้ฉันมีช็อกโกแลตอยู่บนหน้า
No!
เยี่ยมไปเลย อย่างน้อยฉันก็ได้กินอะไรอร่อยๆมายองเนสงงๆไม่ยอมมาสักที ออกมาสิ
No!
ในที่สุด แต่มันดูไม่น่ากินเลย มีอะไรแปลกๆกับเค้กของฉัน โอ้เพราะมันยังไม่เรียบดี ฉันต้องเช็คอีกรอบ งั้นในระหว่างนั้นฉันใช้ลูกกลิ้งมาเกลี่ยมายองเนสให้ทั่ว ฉันรู้แล้วว่ามีบางอย่างไม่ถูก ฉันต้องแก้ไขมันนิดหน่อยชั้นบน
Awesome! Oh, really?
นี่มันอะไรกัน มันคือมายองเนสเหรอ
Hey!
เฮ้ฉันรู้ว่าเธอเป็นคนทำเธอทำเค้กฉันพังหมดเลย
Uh-oh.
นี่ เธอเหลามาใส่มือฉันทำไมเธอจะได้เลิกกวนฉันสักที ช่วยฉันออกไปหน่อย
Oh no!
ฉันไม่มีเวลามากนะ ฉันต้องใส่ช็อกโกแลตแท่งลงไปบนเค้ก นี่ไง ตอนนี้มันดูเจ๋งมาก มันออกมาสมบูรณ์แบบ แล้วฉันใส่แตงกวาดองลงไปได้ยังไง จริงๆมันยากมากเลยโดยเฉพาะตอนที่มือเธอติดอยู่ในโหล ดูเค้กของฉันก่อนสิ มันใหญ่มากยังมีช็อกโกแลตเต็มไปหมดเลย ฉันอยากกินบ้าง อย่างน้อยก็ให้ฉันลองบ้างสิ เดี๋ยวฉันแบ่งเค้กของฉันให้นะ ของเธอเหรอ มันดูน่าขยะแขยง ไม่มีทาง ช็อกโกแลตมหัศจรรย์นี้เป็นของฉันคนเดียว อร่อยจัง พวกเธอต้องลองทำที่บ้านด้วยนะ มันอร่อยจนฉันบรรยายไม่ถูกเลย
Oh no!
ฉันต้องลองของฉัน ฉันไม่ได้ดีใจกับมันเท่าไหร่อ่ะ ฮ่าฮ่าเธอน่าจะได้เห็นหน้าตัวเอง เค้กของฉันมันสยองมาก แล้วรอบนี้ฉันจะได้อะไรนะ ว้าวสายไหม เยี่ยม หวังว่าฉันได้อะไรอร่อยเหมือนกัน
What? Oh.
นี่มันแค่เทียนจิ๋วๆ และเธอก็ต้องกินเทียนนั่นด้วย มันคงตลกมากเลยที่ได้ดู ส่วนฉันจะกินสายไหมของฉัน แต่ก่อนอื่นฉันอยากเล่นกับมันก่อน ฮ่ามันทำเป็นหนวดได้ด้วย ไม่ใช่แค่หนวดนะ เป็นเขาได้ด้วย ใช่ ตอนนี้ฉันคือโจรสลัด สายไหมนี่เจ๋งไปเลย อร่อยสุดๆ และที่สำคัญก็สนุกด้วย เห็นด้วย ฉันจะกินมันด้วย หวังว่าเธอไม่ว่านะ มันอร่อยมาก อร่อยเหรอ
Awesome!
นี่ เอาสายไหมของฉันขึ้นมานะ
What? Hey!
ฉันไม่ยอมให้เธอแตะมันอีกแล้ว เอาล่ะ ฉันตกแต่งเค้กดีกว่า ฉันจะทำให้แน่ใจว่าฉันตกแต่งมันทั่วเค้ก นี่ดูสิ ฉันทำสัตว์น่ารักน่ารักจากสายไหมได้ด้วยละ มีทั้งกระต่ายและก็เป็ด พวกมันดูดีมากบนเค้กของฉัน ตอนนี้ก็ถึงเวลาลองแล้ว โอ้อร่อยมาก อย่างที่คิดเลย เค้กกระเทียมก็เจ๋งเหมือนกัน แต่ฉันจะกินมันยังไงดี ฉันคงต้องจุดไฟมั้ง แค่นั้นมันออกมาสวยแน่ๆ เห็นด้วย เค้กออกมาเจ๋งมาก ตอนนี้ก็ถึงเวลาจุดเทียน ที่ทำให้เจ๋งขึ้นไปอีก และตอนนี้ก็ถึงเวลาเป่าเทียน ตลกอะไร ดูสิสัญญาณเตือนไฟไหม้ดัง เป็นเพราะเธอ ตอนนี้เราทุกคนจะเปียกหมดเลย ฉันจะทำยังไงดี น้ำโง่ ทั้งหมดเป็นเพราะเธอ
Oh no!
ยังดีนะที่เค้กไม่เสียหายเท่าไหร่ ฉันยังพูดแบบเดียวกันไม่ได้ แต่มันดูน่าอร่อยสุดๆ
Awesome!
ถึงเวลาฉันเล่าของฉันเหมือนกัน ใช่ฉันก็สนุกดี แต่เค้กนี่อร่อยสุดๆเลย ฉันมีความสุขจัง ฉันรักงานของฉัน ฉันนั่งได้ทั้งวันเลย แถมได้เรียนรู้วิธีต่อสู้ด้วย ฉันคือนินจาเต่า สวัสดี ฉันมาเก็บตัวอย่างเพื่อไปตรวจ ก่อนอื่นฉันขอดูก่อนว่าอะไรอยู่ในกล่อง ไม่ เราไม่ต้องการหมอ ออกไปได้แล้ว ฉันต้องการตรวจร่างกาย และถ้าเธอไม่ปล่อยให้ฉันเข้าไปในคุกงั้นฉันต้องตรวจเธอด้วยที่ส่วนก้น ถอดกางเกงสิ รู้อะไรไหม ไปตรวจนักโทษดีกว่า เขาดูป่วยๆ
Could you please?
เขาอยู่นี่ไงหมอ ตรวจเขาได้เลย อะไรนะ เออ ใช่เลย ฉันปวดท้องมาก
What?
ฉันว่าเขาป่วยมากๆ ฉันไม่รบกวนพวกเธอดีกว่า มันเป็นเรื่องส่วนตัว ดูสิแอนดี้ ฉันเอาสัตว์เลี้ยงมาให้เธอแล้ว หวังว่าฉันไม่ได้เอามาผิดนะ
What?
ไง ไม่ใช่สิ่งที่เธออยากได้เหรอ อะไรกัน ไม่ใช่ นี่มันแมว เพื่อนของฉันคือ โอเค ฉันสับสนนิดหน่อย แต่ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันมาอีกฮัชชิวดีเลย แต่เธอไปดีกว่าตอนนี้ฉันแพ้แมวฮัชชิวไม่ต้องห่วง ฉันมี syringe กับยาด้วย จะฉีดมันให้นาย ก็ไม่เป็นภูมิแพ้อีกแล้ว ไม่จำเป็นหรอก เธอวิ่งตามแมวไปดีกว่า ก่อนที่มันจะทำให้เธอถูกจับ เดี๋ยวฉันก็ดีขึ้น
Uh-oh.
ตอนนี้ฉันมีมื้อกลางวันแสนอร่อยรออยู่ อ๋อแมวมาจากไหน มันเข้ามาในตึกได้ยังไง
No!
ไม่เป็นไร เจ้าแมวน้อยขอโทษนะ แต่ฉันต้องโยนแกออกไป
P.U.
ไปซะ
What?
โอ้ไม่นะ ฉันว่าเราถูกจับได้แล้ว ฉันกำลังล้ม อ๋อเราต้องรีบหนีก่อนที่ตำรวจจะฟื้น
No!
หวังว่าครั้งหน้าฉันจะโชคดีกว่านี้นะ
Uh-oh.
สวัสดี ฉันมาทำความสะอาด ปล่อยให้ฉันเข้าไปด้วย เดี๋ยวก่อน ก่อนอื่นฉันต้องตรวจค้นเธอก่อน บางทีเธออาจจะมีของอันตรายหรือของผิดกฎหมาย อย่าเล่นมุกนะ ฉันแค่พนักงานทำความสะอาด อยากได้คิดเคสไหม ฉันมีอันนึง ว้าวขอบคุณมาก แต่อย่านึกว่าฉันคิดว่าช็อกโกแลตสำคัญกว่างาน เปิดให้ฉันดูว่าอะไรอยู่ในถัง ในนี้มันไม่มีอะไร สวยแล้ว ฉันทำไงดี โอมทำไมเธอถึงรบกวนฉันอย่างนี้ฉันทำความสะอาดทั้งตึก เพราะงั้นเลิกล้างได้แล้ว เกิดอะไรขึ้น เอาหลับไปได้แล้ว อย่างน้อยก็สะอาดขึ้น เย้ ขอบคุณ แอนดี้ ฉันเอาเพื่อนของเธอมาแล้ว ฉันเจอพวกมันทั้งสามเลย สามเหรอ แต่ฉันมีตัวเดียว ไม่จริง ฉันเจอปลาทองสามตัว ปลาเหรอ ใครเรียกปลาว่าเพื่อน ไม่ใช่ปลา
What?
แต่เพื่อนของฉันคือ
Oh.
เดี๋ยว เงียบก่อน ตำรวจกำลังมา ซ่อนปลาแล้ว ซ่อนเหรอ ฉันต้องทำยังไง ที่ไหนดี อ๋อรู้แล้วโถส้วมไง มันมีน้ำในนั้นก็หมายความว่าปลาจะปลอดภัยในนั้น ฉันหวังว่าเธอไม่สงสัยนะ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ ทำไมน้ำถึงเต็มพื้นเลย ทำไมพวกเธอถึงอยู่ที่นี่ ฉันกำลังจะ ปวดห้องน้ำน่ะ อ๋อ เราต้องรีบไปแล้วล่ะ
Hey!
ฉันบอกว่าเจนจะหาเพื่อนรักของฉันเจอนะ ฉันรู้สึกเหงามากเมื่อไม่มีเขา ฉันคิดถึงหมาของฉันมากเลย สวัสดี ฉันชื่อเจอรี่ และฉันมาที่นี่เพื่อซ่อมห้องขัง นี่คือกล่องอุปกรณ์ของฉัน ตรวจเลยสิ ทุกอย่างดูปกตินะ เข้าไปได้
Okay.
หยุดก่อน คนอื่นเธอช่วยดูเก้าอี้ให้ฉันหน่อยได้ไหม มันหักแล้ว ฉันนั่งไม่ได้เลย เก้าอี้เหรอ ใช่ มันเกิดขึ้นตลอดเลย ฉันต้องใช้อะไรไม่อะไร แค่เทปเหนียวๆน่ะ เทปเหรอ ใช่ เข้าไปสิ อีกแล้วเจ้านายจ้างถูกอีกแล้ว มานี่ก่อนสิ เรามีปัญหากับหลอดไฟน่ะ ถ้าเปลี่ยนหลอดไฟให้หน่อยได้ไหม
Okay.
แน่นอน ได้สิ ตอนนี้ฉันต้องคิดว่าจะเข้าหาแอนดี้ได้ยังไง อ่ะฮะ ฉันแค่ต้องเจาะรูใหญ่ๆที่กำแพง ฉันว่าค้อนจะช่วยได้ กำแพงนี่แข็งแรงกว่าคุกที่อื่นเลย แต่ไม่เป็นไร ฉันมีสว่าน อะไรกัน ดูเหมือนว่าต้องใช้พี่บ้อมซะแล้ว อ่าฮะ นี่สิได้ผลแน่นอน ทำไมนานจัง ไม่ต้องห่วง ฉันแค่ต้องเปลี่ยนหลอดไฟน่ะ ในที่สุดแอนนี่ก็ได้เจอเพื่อนของเขาแล้ว เขาอยู่ไหน เขาเข้ามาในรูนี้ไม่ได้แน่นอน อะไรเนี่ย มันคือหนู
What?
เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงมีหนูในกำแพงล่ะ
Uh-oh!
ก่อนที่จะใส่กันไป เราต้องชิ่งแล้ว สวัสดี ฉันจับใบลายได้ มันคือตัวฟอเรสขี้ขโมย
Hey!
เราต้องเอามันเข้าคุก ว้าว ทุกคนพยายามจับมันตั้งนานนะ
Okay.
เข้าไปสิ ห้องขังอยู่นั่น แล้วกล้วยของฉันอยู่ไหนนะ เกิดอะไรขึ้น เจน เธอเอาเพื่อนของฉันมาแล้วใช่ไหม ใช่แล้ว เขาอยู่นี่ แล้วเธอดีใจไหมล่ะที่ได้เจอเขา อะไรนะนี่มันตัวเฟอร์เรตมันแปลกมาก นั่นไม่ใช่เพื่อนของฉันสักหน่อย ฉันเริ่มจะเหนื่อยกับเรื่องนี้แล้วนะ น่าสงสารจัง
What?
แล้วเกิดอะไรขึ้นตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เธอไม่ใช่ตำรวจนี่ ฉันต้องทำงานของฉันแล้ว เอ้าแล้วอาวุธของฉันไปไหน ดูเหมือนเจ้า ferret นี่จะขโมยเก่งมาก อะไรกันเนี่ย เราต้องไปแล้วยกโทษให้เราด้วย หยุดนะฉันจะตามจับพวกเธอ ไม่เธอจะไม่ ฉันไม่ปล่อยเธอหรอก รู้อะไรไหมฉันจะไม่ให้อาหารเธอวันนี้ เอากล้วยไปสินี่คืออาหารที่เธอต้องกินในวันนี้และพรุ่งนี้ด้วย ให้ฉันผ่านฉันเอาอาหารมาให้นักโทษ
Hey!
หวังว่าไม่ได้มีสัตว์อยู่ข้างในนะ
Okay.
เราเพิ่งมีปัญหาเรื่องตัว ferret นะ เธอกำลังพูดถึงอะไรมันจะมีสัตว์ในนี้ได้ไงฮะ โอ้ฉันขอไก่ทอดได้ไหม ฉันกำลังหิวมากเลย
No!
แน่นอนกินให้อร่อยนะ ขอบคุณ ในที่สุดฉันก็ได้กินอาหารสักที
What?
เดี๋ยวก่อนนะแล้วขนสัตว์มาจากไหน ฉันว่าฉันรู้แล้ว แอนดี้นี่ฉันเองเจนฉันเอาเพื่อนของเธอมาให้ จริงเหรอในที่สุดฉันรอตั้งนานเนี่ย ฉันตามจับมันเป็นชั่วโมงเลยนะมันทั้งเร็วทั้งกระโดดสูงมากเลย นี่เหรอโอ้ไม่เอานะนี่มันกระต่ายที่ฉันอยากได้ก็คือเงียบก่อนเธอมาแล้ว ฉันนึกออกแล้วเป็นเธออีกแล้วและก็อีกแล้วก็สัตว์พวกนั้น อะไรสัตว์อะไรใต้ฝาไงฉันรู้นะเธอพูดถึงอะไรไม่มีสักหน่อยเช็คดูกันได้ เป็นไปไม่ได้มันต้องมีสัตว์อยู่ในนี้สิฉันเห็นขนสัตว์อยู่ที่ไก่ของฉัน เห็นไหมไม่มีอะไรเลยเธอจินตนาการไปเองจินตนาการเหรอไม่มีทางฉันจะหามันฉันรู้ว่าเธอซ่อนอยู่ที่ไหนสักที่ เธอกำลังทำอะไรน่ะฉันไม่เห็นอะไรเลยนะฉันก็แค่รับอาหาร เป็นกระต่ายที่ดีมากแต่มาอยู่ใต้หมวกฉันแบบนี้ หยุดนะเธอกำลังจะไปไหนน่ะ โอ้ฉันมาหาแอนดี้ ฉันเป็นภรรยาเขาเราเป็นครอบครัวและมีลูกน้อยด้วยกัน ก็แค่เด็กคิดถึงพ่อน่ะ เด็กน้อยเหรอแน่นอนเข้าไปสิแอนดี้ไม่เห็นพูดอะไรเกี่ยวกับครอบครัวเลย แอนดี้ไงฉันอีกแล้วแล้วดูว่าครั้งนี้ฉันเอาอะไรมา ทำไมเธอไม่มาใกล้ๆล่ะ มันเป็นหมา เพื่อนยากของฉันในที่สุดแกก็ได้มาอยู่กับฉันฉันคิดถึงแกมากเอามันเข้ามาสิอ๋อมันตัวใหญ่เกินไปมันผ่านซี่กรงไม่ได้อ๋อจับมันไว้มันกำลังวิ่งหนีฉันชอบฮอทดอกจังเกิดอะไรขึ้น ทำไมที่นี่ถึงกลายเป็นสวนสัตว์นะ นี่เจ้าหมาแกกำลังไปไหนนะ อ๋อฉันถูกโจมตีเอามันออกไปที ดูเหมือนว่านี่เป็นโอกาสที่ช่วยแอนดี้แหกคุก กุญแจอยู่นี่เอง ปล่อยฉันออกไปที แน่นอนเธอเป็นอิสระแล้ว แต่ฉันต้องหากุญแจที่ถูกต้องกันนะ ฉันรู้วิธีทำให้สัตว์สงบลงได้ แกอยากได้ฮอทดอกไหม ฉันรู้ว่าแกอยากได้ ตอนนี้ก็ไปกัน แกกำลังจะเข้าคุกเหมือนกัน อ่ะฮะ พวกเธอกำลังทำอะไรนะ ไม่มีอะไร ก็แค่ ยืนเฉยๆนะ เจ้าหมาน้อยกำลังจะได้อยู่กับเจ้าของแล้ว และจะต้องอยู่ด้วยกันอีกนาน เย้ เพื่อนรักของฉัน ในที่สุดเราก็ได้อยู่ด้วยกัน ส่วนฉันก็กลับบ้านได้ ไม่มีทาง เร็วๆนี้เธอเพิ่งเปลี่ยนคุกเป็นสวนสัตว์ ดังนั้นเธอต้องเข้าไปอยู่ในห้องขังด้วย ตอนนี้พวกเธอก็สร้างปัญหาให้ฉันไม่ได้อีกแล้ว นั่นไม่ใช่สิ่งที่เราคาดไว้เลย แต่ไม่เป็น